สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมเลวีนิติบทที่ เก้า ครับ อาโรนเริ่มทำหน้าที่ปุโรหิต ณ วันที่แปด โมเสสก็เรียกอาโรนและบุตรทั้งหลายของเขา รวมทั้งพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอล ท่านกล่าวแก่อาโรนว่าจงนำลูกโคตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป และแกะตัวผู้ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ทั้งสองอย่างนี้อย่าให้มีตำหนิจงถวายบูชาแด่พระยาเวห์ และกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า จงเอาแพะผู้ตัวหนึ่ง เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป ลูกโคตัวหนึ่งกับลูกแกะอีกตัวหนึ่ง ให้ทั้งสองนี้มีอายุหนึ่งปีปราศจากตำหนิ เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เอาโคตัวหนึ่งและแกะตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นสันติบูชาถวายบูชาแด่พระยาเวห์ พร้อมธัญบูชาเคล้าน้ำมัน เพราะพระยาเวห์จะทรงปรากฏแก่ท่านในวันนี้ เขาทั้งหลายก็นำสิ่งที่โมเสสบัญชานั้นมายังเต็นท์นัดพบ และชุมนุมชนทั้งหมดก็เข้ามาใกล้ ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ โมเสสก็กล่าวว่า นี่เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายทำ และพระรัศมีของพระยาเวห์จะปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย โมเสสจึงสั่งอาโรนว่า จงเข้าไปใกล้แท่นบูชาถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป และเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่าน เพื่อลบล้างบาปสำหรับตัวท่านและสำหรับประชาชน จงนำเครื่องบูชาถวายบูชาสำหรับประชาชนมา ลบล้างบาปของเขาทั้งหลาย ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชา อาโรนจึงเข้าไปที่แท่นบูชา ฆ่าลูกโคตัวหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อตัวท่านเอง บรรดาบุตรของอาโรนก็นำเลือดมาให้ท่าน ท่านก็เอานิ้วจุ่มเลือดไปเจิมเชิงงอนของแท่นบูชา และเทเลือดลงที่ฐานของแท่น ส่วนไขมันกับไตกับไขจากตับจากเครื่องบูชาลบล้างบาปนั้น ท่านเผาเสียบนแท่น ดังที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ ท่านก็เผาเนื้อและหนังเสียด้วยไฟที่นอกค่าย ท่านฆ่าสัตว์ที่เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว แล้วบรรดาบุตรของอาโรนก็นำเลือดมาให้ท่าน ท่านจึงเอาเลือดนั้นประพรมที่แท่นและทุกด้านของแท่น และบรรดาบุตรของอาโรนก็ส่งเครื่องบูชาเผาทั้งตัวให้ท่านทีละท่อนพร้อมกับหัว ท่านก็เผาสิ่งเหล่านี้บนแท่น ท่านจึงล้างเครื่องในและสัตว์ขาสัตว์ เผาบนเครื่องบูชาเผาทั้งตัวที่แท่นบูชา แล้วอาโรนก็นำเครื่องบูชาสำหรับประชาชนมาถวาย ท่านนำแพะซึ่งเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อประชาชนมา ฆ่าเสียเพื่อเป็นการบูชาลบล้างบาปเหมือนสัตว์ตัวแรก ท่านก็ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและถวายตามข้อกำหนด ท่านก็ถวายธัญบูชาโดยหยิบมากำมือหนึ่งเผาเสียบนแท่นบูชา นอกเหนือจากเครื่องบูชาเผาทั้งตัวประจำเวลาเช้า ท่านฆ่าโคผู้และแกะเป็นสันติบูชาสำหรับประชาชน บรรดาบุตรของอาโรนนำเลือดมาให้ อาโรนก็เอาเลือดประพรมที่แท่นบูชา และทุกด้านของแท่น แต่ไขมันของโค และไขมันของแกะกับหางอ้วนใหญ่ และไขมันที่หุ้มเครื่องใน และไตกับไขของตับ เขาทั้งหลายวางบนเนื้ออก แล้วอาโรนก็เผาไขมันเสียบนแท่น ส่วนเนื้ออกและเนื้อขวานั้น อาโรนโบกถวายแด่พระยาเวห์ดังที่โมเสสบัญชาไว้ แล้วอาโรนยกมือขึ้นถวายพรอวยพรประชาชน และลงมาจากการถวายเครื่องบูชาลบล้างบาป เครื่องบูชาเผาทั้งตัวและสันติบูชา โมเสสกับอาโรนจึงเข้าไปในเต็นท์นัดพบ เมื่อท่านทั้งสองออกมาก็อวยพรประชาชน และพระรัศมีของพระยาเวห์ก็ปรากฏขึ้นแก่ประชาชนทั้งหมด เปลวเพลิงจากพระยาเวห์พุ่งออกมาเผาเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและไขมันซึ่งอยู่บนแท่น เมื่อประชาชนทั้งหลายเห็นก็โห่ร้องและซบหน้าลง ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ